เก็บไว้ดู ไข่เจียวดอกโสน ยายยูเฮ็ดน้ำพริกกะปิมาฝาก เห็นดอกโสนโลตัสถาดหนึ่ง10 บาท ถาดกล่องโฟม10 บาท คิดพ้อสมัยเป็นเด็กน้อย มาใส่ไข่เจียว บ่แม่นว่ามันแซ่บมันหยังดอก คือไข่เรามีน้อย ดอกโสนหลังบ้าน เก็บดอกโสนมาใส่ไข่เพิ่มปริมาณ สมัยแต่กี้ โอ้ เป็นเงินเป็นทอง อิหยังก็บ่แม่นว่าอิหยังก็แพงดอก อิหยังก็บ่ค่อยได้หาซื้อ ไข่เราก็ซื้อแต่ไข่ แล้วก็ซื้อข้าวสาร ข้าวสารมาหุง แล้วก็ไข่ตลาด ไข่ตลาดแต่กี้ 10 หนึ่งก็ 7 บาท 8 บาท โสนเก็บหลังบ้าน แต่ว่าตอนนี้บ่มีหม้องเก็บแล้วแถวบ้าน กลายเป็นตึกเบิด นี่ก็เอาตีไข่ ซิดน้ำปลาใส่ แล้วก็เอาดอกโสนเด็ดๆ แล้วก็เอาลงใส่ ซื้อมาถาดหนึ่ง เหลือครึ่งหนึ่งก็มาลวก กินกับน้ำพริกคือเก่าล่ะ เสร็จแล้วครับ ไข่เจียวดอกโสนกับน้ำพริกกะปิ บักเขือ แหนม แหนมบ้านไผ่ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง จากห้างสีเขียว ดอกโสนลวกครับ ดอกโสนซื้อมา10 บาท 10 บาท ใส่ไข่เจียวแล้วก็ลวกกินกับน้ำพริก คนอีสานกินอาหารไทยๆ แซ่บคือเก่า จุ๊บๆ